พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 8 ตุลาคม 2568 สาธุเจ้าค่ะ ความสว่างกลางความจริงสิ่งควรรู้ ในใจอยู่ให้รู้ไว้ในพระธรรม สติใจ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ